ไม่รู้
มันมีตัวไปทิศนั้นอ่ะ นี่ ระวังนะ
โอ้โห
สวยพี่ไอ้
นี่แน่ <laughs> ยิงตูด
คนสุดท้าย แล้วตรงผมสองตัว
เฮ้ยมีฮัทมีตัวมันเข้าบ้านแล้ว
กูได้ปืนกู
เอาไอ้เหี้ยแล้วใครลงวะเนี่ยกูมัวแต่ยืนดูฮัท ลืมเก็บปืน
แม่งล่าผมแน่เลยวะ
กำลังไปพี่ฮะ
ไฮยีน่าเทพสองไอ้กันอย่าตายนะ กันบอกพี่ครับมึงบอกตัวเองก่อนเถอะ
มันไปพี่มันลงบ้านไหน
มาดิมาดิ
หน้าพี่อ่ะเฮ้ยมีหลายตัวนะ
มาอะไรพี่ เฮ้ยบ้านผมมีฟาร์มแล้ว
หน้าพี่อ่ะ สองตัวกัน
เอาไอ้เหี้ยต่อยดูดิ ต่อยแล้ววิ่งหนีเหรอ
อุ้ยเจ็บพี่ตัวนี้ ตัวนี้เจ็บ ใจเย็นนะพี่ไม่ต้องรีบ ถ้ารีบมันจะตายหมดพี่ใจเย็นเลย
อืม
สวยพี่
เอาข้างหน้า
โหยสัตว์
<laughs>
เอ๊ะยังไงดี กดปะล่ะ
มันจอดก็ตายเลย
เฮ้ยมันเอาเลสโซนว่ะ เราเสียเปรียบ กันนาถ้าเราตายเลสโซนนาเรารู้กันอยู่นะกันนา โอ้ยคันนี้อ่ะหลายคันยังวะ
ตาย แล้วมันเอารถมันลงกับรถพี่
ปล่อยมาก่อนมั้ง เข้าวงเติมเลือดก่อนเดี๋ยว
เนี่ยโบปั๊มมา
พี่ไม่มีเลือดเหลือแล้ว ตามมาปะ
ไม่ตามไม่ตาม
ให้มันตามมา
หืม
เจอเลสโซน ซื้อมาแล้วไอ้เหี้ย ซื้อมาโดนกูเองเนี่ยแหละ
นั่นไง
นั่นไง กันมึงดูใครเป็นคนนำโดนถ้าคนนำโดนมันจะตายก่อนดูนี่ดูนี่ดูนี่ดูข้างๆผม
ผมว่าแล้ว โอ้โห
โอ้ยเหี้ยจัด
ก่อนเลย
โอ้
ยาย
ทุกวันนี้พี่โดน
ชัดแล้วอะเราอะ
ชัด
ของจริง
ผมน็อกสองแล้วด้วยโอ้โหยาไม่มีโคตรเหี้ย
เลยอ่ะ โอ้โหชัดเลย พี่ติดเชื้อไอฟิล์มมาขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อนะครับพลังงานบางอย่างพูดก็พูดกับผมขนลุกเลยครับ
<laughs>
พูดก็พูดครับขนลุกเลยดีนะไอ้เหี้ยนั่นไม่
โหดู โอ้โอ้ศพกระเด็ก